สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้ก็จะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของดาวย้ายนะดาวพฤหัส ดาวใหญ่ดาวที่มีความสำคัญนะครับดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลดีอะไรกับราศีไหนบ้างนะครับกับราศีไหนบ้างผู้ที่เกิดในลัคนาราศีไหนที่จะได้รับอิทธิพลเมื่อมีดาวพฤหัสย้ายในวันที่19เมษายนที่จะถึงนี้ เวลา 3 ทุ่มกับอีก2นาทีนะครับ3 ทุ่ม2นาทีหรือ 21:02 น.นั่นเองนะครับ ที่ดาวพฤหัสย้ายนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับสิ่งที่จะบอกตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับเมื่อมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่19เมษายนอย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นตำแหน่งราชาโชค นะครับจะเป็นตำแหน่งราชาโชค ของดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเรือนราศีเมษนี้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าดาวพฤหัสนี้อยู่ในดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับจะได้ดีมากดีน้อยมันก็ต้องไปดูที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนนะ ว่าตัวเลข มันเป็นยังไงนะครับนี่ไอตัวเลขที่เอามาลงให้ดูสีน้ำเงินนี่เป็นตัวเลขดาวจรนะครับดาวจรที่เคลื่อนย้ายไป แต่เมื่อวันที่19เมษายนมาเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งตามที่ขีดไว้ให้ดูไอ้ตามที่ลงไว้ให้ดูนี้นะครับเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งตามตัวนี้แต่ก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสจะย้ายมาคนราศีเมษก็ค่อนข้างจะ มีอะไรที่ ไม่ค่อยสบอารมณ์อยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีราหูมากุมลัคนานะครับ ก็เลยส่งผลอาจจะเกิดมีเรื่องมีราวมีข้อพิพาทเกิดขึ้นได้นะครับที่ผ่านมานะครับ แต่พอพฤหัสย้ายเข้ามาจะเป็นราชาโชค จะส่งผลดีเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการเริ่มต้นการธุรกิจใหม่ๆ จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสเข้ามานี่เป็นดาวแห่งการพลิกฟื้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีรูทางการทำงานไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือผลดีของดาวพฤหัสหากมีการย้ายเข้ามาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนราศีเมษด้วยนะครับที่ชีวิตจะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในทางที่ดีขึ้นนะครับ และอีกราศีหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ที่จะได้รับส่งผลอานิสงส์แห่งแสงของดาวพฤหัส เข้ามาทำงานเต็มๆได้ก็คือราศี ตุลนั่นเองนะครับก็คือราศีตุลที่อยู่ตรงกันข้าม กับราศีเมษนี่เองนะครับ มันพูดถึงเรื่อง การงานการเงินจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้น หากคนโสดมีโอกาสจะได้เจอความรัก นะครับได้พบเจอพูดคุยกับคนที่ถูกใจได้ความรักใหม่ๆเข้ามานะครับหากเป็นคนโสดนี่โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะครับ มีเกณฑ์ได้ลงทุนหุ้นส่วนการงานใหม่ๆเกิดขึ้น เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่จะได้รับส่งผลดีแบบ เต็มๆเมื่อมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นราชาโชค ตุลก็คือเป็นตำแหน่งปัตตนินั่นเองนะครับ ครับอย่าลืมนะครับว่าที่บอกไปนี้ก็คือผู้ที่มีลัคนานะครับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีตุลนะครับ ไม่ใช่แค่ราศีนะอธิบายเพิ่มเติมนะ ราศีนี่ก็คือมันจะเทียบในช่วงของวันเกิด แต่ลัคนานี่จะใช้ทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาเป็นตัวตัดสินนะครับ จึงบอกว่า ผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลมีมุมดาวที่เอื้อได้รับผลดีจากดาวพฤหัสเข้ามาเต็มๆนั่นเองนะครับ ครับอีกราศีหนึ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือราศีมีนนะครับเพราะว่า ราศีมีนนี้ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมีนก็จะเป็นราชาโชคและเป็นตำแหน่งการเงินของราศีมีนก็แสดงว่า จะเกิดรายได้ใหม่ๆมีช่องทางการเงินที่ดีขึ้นจากเดิมนะครับ การงานใหม่ๆจะเพิ่มเข้ามาการค้าการติดต่อใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาแต่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่นะครับถือว่ารายจ่ายยังเยอะอยู่เพราะมีราหูอยู่ในเรือนการเงินอยู่นั่นเองนะครับเป็นราหูคนทรัพย์อยู่นะครับ รายจ่ายยังเยอะแต่ช่องทางการหาเงินใหม่ๆมันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับชาวราศีมีนก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่จะได้รับผลดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับ ครับทีนี้มาดูผู้ที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภทีนี้ก็จะไล่เลียงไป ให้ครบนะครับ ดาวพฤหัสเข้ามาในมุมลักษณะแบบนี้อาจจะไม่เข้าโดยตรงมากนะครับเพราะมันอยู่ด้านหลังเป็นวินาศของลัคนาราศีพฤษภแต่ว่าข้อดีนะข้อดีก็มี คือการได้การสนับสนุนเนี่ยมันจะมาแบบว่าอาจจะไม่เปิดเผยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบนี้หรือการงานติดต่อจากทางไกล จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตนะครับ หรือมีโอกาสได้เดินทางทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดมากขึ้น นะครับหากมีความประสงค์อยากไปทำงานต่างประเทศก็คือโอกาสนี้มันก็มาถึงแล้วนั่นเองนะมันเป็นมุมที่ค่อนข้างจะไกลนะครับความหมายของ ตำแหน่งวินาศนี้นะครับ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยการเงินยังดีอยู่นะเพราะดาวศุกร์ยังทับลัคนาตัวเองอยู่นะครับดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนการเงินตัวเองเนี่ย นะครับ ก็ยังไม่เสียหายถ้าหลัง 2-3 เดือนไปนู่นแหละ จึงจะเริ่มมีรายจ่ายอะไรที่มากขึ้นนะครับเรียกว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ในลักษณะของการช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่คอยผลักดันอยู่เบื้องหลังการงานที่เกี่ยวกับทางไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอาจจะได้ติดต่อได้เดินทางไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นการลักษณะค้าขายกับทางไกลต่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าดีกับราศีพฤษภนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราศีเมถุนนะครับราศีเมถุนนี่มีอีกก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่จะได้รับอานิสงส์ ผลในลักษณะของดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นตำแหน่งลาภลาภะเป็นตำแหน่งลาภะและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับหากลัคนาผู้ใดที่อยู่ในราศีเมถุนแล้วดาวพฤหัสพื้นดวงทำมุมที่ดีนี่ก็จะส่งผลในทางที่ว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้การงานใหม่ๆเพิ่มขึ้น ได้ลงทุนใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ารายได้ใหม่ๆมันก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินก็ดีนะครับ พฤหัสอยู่ในตำแหน่งลาภะนี่คือโชคลาภนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่เรียกว่าคนราศีเมถุนช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบไม่คิดไม่คาดคิดคาดฝันว่ามันจะได้มันก็มีสิทธิ์จะได้นั่นแหละนะครับนี่คือข้อดีของผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุนนะครับ เรียกว่าราศีเมถุนนี้มีแต่ได้นะครับช่วงนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นของดวงชะตาก็ว่าได้นะครับ เอาต่อไปมาดูลัคนาราศีกรกฎสำหรับผู้ที่เกิดมีลัคนาราศีกรกฎเป็นดาวประจำตัวนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยอยู่สำหรับคนราศีกรกฎเพราะดาวพฤหัสเล็งนะครับตอนนี้พฤหัสย้ายแล้ว พฤหัสย้ายออกแล้วความทุกข์ก็จะสางซาบางเบาไปบ้างแต่ว่าภาระความรับผิดชอบก็ยังหนักยังเยอะยังมากอยู่นะครับ พอดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาเป็นธรรมุมในเรื่องของการงานความรับผิดชอบสิ่งที่ต้องแบกรับ ในการทำงาน แต่ก็ดีก็จะมีงานนะงานเล็กงานย่อยงานใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงที่มีดาวพฤหัสเข้ามาอาศัยอยู่ในเป็นตำแหน่งราชาโชคในราศีเมษนี้นะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับราศีอื่นที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะไม่ถึงกับว่าโดดเด่นมากนะครับ แต่ก็ยังจะมีรูทางการงานการเงินใหม่ๆเพิ่มเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ